สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 เพื่อนๆครับผม สวัสดีครับผม เพื่อนๆครับ DIY สายทานซาวครับผมนะฮะ เอา ปรีแอมป์ มาให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังเช่นเคยครับผม ปรีแอมป์ แยกซับครับผมนะฮะ นี่ครับผม ซับตัวนี้นะครับผม นี่ครับผม ซับนะฮะ ตัวนี้นะครับผม แยกซับอิสระเลยด้านหลังครับผม ดุดันโดนใจแน่นอนนะ บุ่มบุ่มบุ่มแน่นอนครับผม 1,030 บาทครับผม มีโค้ดส่วนลดโค้ดส่งฟรีนะครับผม เพิ่มเสียง low ครับผม เพื่อนๆครับผม จาก master นะครับผม master หลักตัวใหญ่ๆนะฮะ เพื่อนๆครับผม นี่ master หลัก นะ master หลักตัวใหญ่ครับผม นี่ตัวใหญ่ของเขานี่ครับผมนะ เราก็เอาไว้สักนี่แหละครับผม 10 นาฬิกา 11 นาฬิกาไม่เกินเที่ยงครับผมนะ ตัวนี้เสียง low ครับผมนะฮะ บุมบุมบุมเสียง sub ครับผม เราก็รู้อยู่ครับผม ปืดปืดปืดคลางคลางครับผมนะ mid low ครับผมนะ กระแทกกระแทกครับผมนะ เสียงกลางครับผม ชัดๆ เสียงแหลมนะฮะ เพิ่มได้ครับผม volume สุดท้ายก็ volume เปิดเสียงครับผม ราคาเบาๆนะครับผม 1,030 บาทครับผม เพื่อนๆครับผม ด้านฝั่งนี้ก็ใช้ไมค์ครับผมนะ ฝั่ง ด้านซ้ายครับผม ด้านซ้ายครับผม เพื่อนๆครับผม ด้านซ้ายครับผมนะ ก็เป็น ไมค์นะครับผม ไมโครโฟนครับผมนะ เล่นได้ 2 ตัวนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบร้องคาราโอเกะนะฮะ อัดเพลงนะแบบสไตล์ USB นะ SD card ได้ครับผม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ นะฮะ บลูทูธได้นะครับ เพื่อนๆครับผม บลูทูธครับผม เชื่อมต่อได้ครับผมนะ BT 5.0 นะครับผมนะ ใช้ไมค์ได้ 2 ตัวนะฮะ เพื่อนๆที่ชอบร้องคาราโอเกะนะฮะ เพื่อนๆครับผมนะ มีไมค์ 1 ไมค์ 2ครับผม เสียงทุ้ม เสียงกลาง เสียงแหลมครับผม Echo Delay นะครับ เพื่อนๆครับผม balance ซ้ายขวา master หลักครับผม เพื่อนๆครับ ดุดันโดนใจ 1,030 บาทนะครับผมนะ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเพื่อนๆชื่นชอบนะครับผม DIY สายทานซาวใน TikTok นี่แหละครับผมเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆ DIY สายทานซาวใน TikTok ครับผมนะสินค้าอยู่ที่นั่นนะครับผมเพื่อนๆครับผมมีโค้ดส่วนลดและก็โค้ดส่งฟรีติดไว้เพื่อนๆอยู่นะครับผมเพื่อนๆครับผม user ใหม่แนะนำเลยครับผมนะแนะนำเพื่อนๆ user ใหม่ user ใหม่ก็ได้โค้ดส่วนลดของ user ใหม่ครับผมนะแต่มีโค้ดส่งฟรีติดไว้เพื่อนๆ user เก่าอยู่นะครับผมที่เคยสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านหรือทาง TikTok นะถ้าไม่เคยก็จะได้โค้ดส่วนลด 2 ชั้นครับผม 3 ชั้นด้วยซ้ำครับผมเพื่อนๆครับ 1,030 บาทก็จะได้โค้ดส่วนลดลงมาอีกครับผมมีทอนแน่นอนครับผม 1,000 ครับผม เพื่อนๆที่ชอบนะครับผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะครับผมไม่ผิดหวังครับผมนะฮะซับแน่นๆนุ่มๆครับผมไม่ บาดหูนะฮะไม่ทำให้รำคาญแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับ DIY สายทานซาวนำเสนอครับผม ปรีแอมป์ แยกซับอย่าลืมครับผมกดติดตาม อย่าลืมชมคลิปวิดีโอให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับผมเพื่อนๆครับผมนำเอาปรีแอมป์แยกซับครับผมหรือปรีแอมป์คาราโอเกะแยกซับนะครับผมมาให้เพื่อนๆได้รับชมกดสั่งซื้อกันครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับผมสั้นๆครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณครับผม